ครับผมก็สวัสดีนะครับ สวัสดีเช้าวันที่ 1 เดือนมิถุนายนบ่ หวยออกนะครับมื้อนี้เป็นหวยรัฐบาลเนาะ หวยรัฐบาลผมก็ได้สรุปให้ไปแล้วแต่ว่านี่มันก็ยังหลายตัวนะครับหลายตัว แต่คิดว่านะครับ คิดว่า ผมจะตัดออกอีกนะครับตัดออกอีก ไอ เป็น2ตัวล่างนี่ก็ได้นะอันนี้คือตัวเด่นนะครับ ตัวเด่นแต่ผมคิดว่า3บ่น่ามานะ อันนี้ส่วนตัวนะ ตัด3นะครับ ตัด3ออก มันก็จะเป็น เอาชุดนี้นะครับ51 52 58แล้วก็80 20นะครับเป็น2ตัว ล่างนะกราฟน้ำนะครับเป็น2ตัวล่าง ให้เป็นชุดนี้ไปนะครับเป็นเลขหาชุดเนาะ มันก็บ่มีดอกว่าเลขดับก็ได้แต่ผมคิดว่านะครับคิดว่า3นะ3น่าสิดับ ล่างนะครับ เน้นไปที่เลข5นะครับ2ตัวล่าง51 52 58นะครับแล้วก็80ถ้าเกิดว่าหาบ่มานะครับ2ตัวมาตัวนี่ถ้าเกิดว่าหาบ่มากะให้เป็น80กับ20นะครับ1 1กับ2กับ51 52นะครับ แล้วก็20ไปจังซี่นะครับเป็นเลขหาชุดหนึ่งดอกนะเป็น2ตัวล่างนะครับ เป็นชุดสรุป2ตัวล่าง อันนี้ออมสิน นะมื้อนี้ก็ออมสินออกนะครับ พี่น้องอย่าสับสนเด้ออันนี้2ตัวล่าง ให้เอาชุดนี้นะครับ ให้เอาหาชุดนี้ไอชุดก้อนนี่ตัดออกนะผมตัดออกก็เป็นเลขตัวเก้าละแต่ผมตัดหา2 3 0 2 3ออก นะ เอาหา1เข้ามาแทนแค่ตัวเดียวนะครับให้มันเหลือ เลขหน่อยตัวแต่ก็มันจะเป็นเลข6 7ตัวนะให้มันเหลือหาตัวนะครับ เหลือหาตัว ออมสินอันนี้เป็นสูตรเก่านะแต่คิดว่าออมสิน ผมก็ให้เอาสูตรนี้บัดนี้ อันนี้เบิ่งไว้ซื้อบ่เอาก็ได้นะให้เรียนสูตรนี้นะครับ อันนี้ผมเขียนผิดเด้เขียนเป็นวันที่29นะครับเป็นออมสินเด้อ 1วันที่1ออมสินนี่ 20 25 26 28 30 35 36 38นะออมสินนะครับเป็นเลข10ชุด สำหรับ พี่น้องที่ขอออมสินมากก็ได้ ออมสินนี่เขาดีอยู่เด้ เขา เกือบทุกงวดละท่านบอกว่าทุกงวดนะครับเขาทุกงวดเขามาดูเขาตลอดนะครับออมสินนี่ ตัวเด่นนะครับ เด่น2กับ3ถ้า2มากกับ20 25 26 28นะถ้า3มากกับ30 35 36 38 15กับ16นี่อย่าประมาทนะเพราะว่าจริงๆแล้วมันเด่นอยู่ที่1 2 3นะ1 2 3เป็นตัวเด่น แต่ว่า2กับ3นี่มันชนกันอยู่2สูตรนะ1นี่มันมีอยู่สูตรเดียวถ้าเกิด1มากกับ15 16แค่นี้นะครับตัวเลข หวยออมสิน นะ ถึงออมสิน15 16ถ้าเกิดว่าออมสินออก15 16หรือว่า25ถ้าออมสินออกนะครับ ออมสินออก15 16หรือว่า25 26นี่ โอกาสนะครับ หวยใหญ่เฮาสิมา51 52โอกาสมีสูงนะครับ หรือว่า20หวยใหญ่กับออมสินออกบ่ไกลกันดอก นะเบิ่งออมสินออกก่อนนะครับถ้าออมสินมากะจัดไป นะครับ ก็โอเคนะอันนี้2ตัวล่างก็ให้ไปแล้วนะครับให้เอาตามนี้นะหรือว่าผู้ใดว่าหาดับหาหยังกะ ว่านี่ก็ว่าสัญจรนะครับสัญจรก็แล้วแต่เรื่องของหวย เรื่องของสัญจรไป แต่ว่าตัดให้มันเหลือหน่อยห่างแน่นะ อันนี้ก็ออมสินนี่เป็นเลขถึง10ชุดนะครับให้พี่น้องไปตัดไปคาดเอาเองคาดว่าน่าจะติดให้เห็น1ชุดนะครับ1ชุด ออมสินนี่ก็ได้ แล้วอันใดอีก อ๋ออันนี้หวยเล่า หวยเล่าอันก่อนมันออกอ๋ออันนี้ของวันจันทร์พุ่น เมื่อคืนวันพุธ หวยเล่านี่บ่เข้านะ เมื่อคืนหลุดนะครับเข้าใจตัววิ่ง เข้าใจตัววิ่ง วิ่ง7กับวิ่ง2นะครับเดี๋ยวจะคุยกัน มื้อนี้เอาหวยใหญ่ก่อนนะหวยลาวพัฒนามาแต่ตัววิ่งงวดก่อนกับมาตัววิ่ง ตัวจับบ่เข้านะให้2 3มันออก2 2 7 3 7 4 7 5มันออก7 9นู่นนะบ่เข้านะครับ ให้2 2 3มันออก2 2มันออกเบิ้ลเบิ้ลอีกแล้ว นะครับหวยลาวพัฒนา ได้จังว่ากันนะครับสำหรับหวยลาวพัฒนาก็ได้ มาคลิปเดียวเอา ให้มันครบจบกระบวนไป อันนี้เป็นเลขบนนะ เป็นเลขบนเป็น อันนี้แหละคือตัวเด่นมันนะครับ ผมก็ได้จับเป็น09 08 07 59 58 57ผมจับอยู่ตามนี้นะครับ เลขบนจากสิมาบ่มานะ บนกับ6ชุดนะครับ อันนี้เป็นเลขมงคลดอกเลขที่ มักออกอยู่ตอนนี้ล่ะ906ออกไปแล้ว907ออกไปแล้ว903เพิ่งออกไปงวดวังหันนะครับ ถ้าศูนย์มากก็น่าจะเป็น08 09นะ05อีกตัวหนึ่งแต่ว่า0กับ5นี่มันอยู่ในสูตรเดียวกันนะครับหรือว่าที่เป็น05หรือว่าที่เป็น05อีกตัวหนึ่งบ่ นะก็ให้พี่น้องพิจารณาเบิ่งนะครับ อย่าไปหนักหลายให้มันผ่านไปอีกจักงวดเบิ่งก่อนว่ามันเป็นเลขมันสิมาทรงใดส่วนมากเลขมันสิมาแต่ตัวเก่านะ90 90อยู่นี่นะ906 903 907นะครับ มันยังออกไอ้วนพวกตัวนี้อยู่นะ ถ้า นั่นก็อันนี้มันออกไปแล้ว ออกไปแล้วออกไปแล้ว นะ ก็ มันเหลืออยู่จักตัวล่ะ1 2 3 4 5 6 7นะเหลือเลขอยู่7ตัว7ชุดนะครับ ก็ซื้อไว้ฟังเรียนก็ได้ตัวละ5 บาท10 บาทพวกนี้เกิด เขาเจ้าล็อกมาใส่ดีมันก็ พอได้ฟังเรียนนะครับอย่าประมาทก็คือ1 2 3 4 5 6 7นะ อย่าประมาทเป็นเลขมงคลนะครับ ให้พี่น้องไปพิจารณาเบิ่งแต่ส่วนตัวผมจับเลข2ตัวอยู่08 09 07นะ59 58 57แล้วก็05จำนี้นะครับเป็นเลขบน เดี๋ยวมื้อแลงก็รู้เรื่องแล้วล่ะนะครับ อ่ะก็บ่มีหยังนะครับ ก็มาย้ำเตือน ย้ำซื่อๆนะครับย้ำให้ อ่ะนี่นะครับเป็น2ตัวล่างมื้อนี้ แต่ว่าให้กลับตัวน้ำนะจากสิมาบ่มานะครับ แล้วก็ออมสิน อันนี้เป็นชุดแรกที่ผมเฮ็ดแต่ว่า ชุดนี้ก็ บ่หลุดนะแต่ว่าผมมั่นใจชุดนี้มากกว่ามื้อนี้เอาชุดนี้นะครับออมสินให้เรียนชุดล่างนะครับชุดนี้ คาดว่า ความน่าจะเป็นมันน่าจะมาให้เห็นสัก1ชุดนะครับหรือ2ชุด ตรงไปเลยนะครับ ก็โอเคนะครับคลิปนี้ก็ได้ เอา <coughs> เลขออมสินกับ2ตัวล่างแล้วก็2ตัวบนตามที่ผมให้เบิ่งนั่นล่ะ คันเบิ่งบ่ทันก็ รีเบิ่งเอา นะ บ่อยากให้เล่นหลายปานใดไอ้หวยรัฐบาลงวดนี้นะครับถ้าเล่นก็ น่าจะเล่นเลขล่างเลยมั้ง นะ เลขล่างนะครับถ้าเล่นนะ แต่ข้างบนนี้ให้ซื้อเอาตามนี้ล่ะ นะครับ หรือว่าที่มักพวกนี้แต่ว่า58นี่จับทั้งไอ้85 58นี่จับทั้ง2ตัวบน2ตัวล่างเด้58นี่ จักสิมาบ่มานะครับเบิ่งก่อน ถามว่าความมั่นใจ บนนี้บ่มั่นใจปานใด นะก็ให้ซื้อเลขพวกนี้ไป <coughs> เลขล่างนี่สิมั่นใจกว่านะ และมั่นใจสุดก็คือออมสินนะครับมื้อนี้ก็ได้ แต่ล่างนี่ก็มั่นใจอยู่คาดว่านะครับน่าจะมาให้เห็น นะแล้วก็ให้ซื้อออมสินไป ผู้มีมงซื้อนะครับ ให้ติดให้เห็น ถ้าออมสินออกแล้วถ้าออมสินออก1516หรือ25นะครับ โอกาส51 52 58สิมาเพราะว่าออมสินกับหวยใหญ่ออกบ่ไกลกันนะครับ ก็โอเคคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้นะครับเอาแค่ มาเน้นให้อีกทีนึงเอาเลขมาเน้นให้อีกนะเป็นเลขชุดเก่านะครับอันนี้เป็นชุดที่ผมเฮ็ดให้แต่ตอนแรก ผมมาตัด53ออก30ออกแค่นั้นเองแล้วก็23เอาหาหนึ่งมาใส่แทนที่เหลือเป็นเลขตัวเก่าทั้งเบิดนะครับ โอเคนะครับคลิปนี้ก็ได้จังไดก็ขอให้พี่น้องสุขผู้สุขคนโชคดีไม่ใช่กันทุกผู้ทุกคนสวัสดีครับ